เคมีเนี่ยใบมันค่อนข้างหลวงแล้วใบจะเล็กแล้วมันงามไม่ทนอ่ะไม่เหมือนปุ๋ยเขาเพชรอ่ะของเขาค่อนข้างดีถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าก็ได้ของเขาดีแน่นอนเพราะผมใช้มาสามปีเต็มๆเนี่ย
อ่า ค่ะ สามปี
ใช้แบบจริงจังเนี่ยคืออดดีมากโรคก็ค่อนข้างน้อยมากแทบจะไม่มีมีน้อย
ก็คือ
ผมชื่อมานพกสิพร้อง
ค่ะ ที่อยู่ค่ะ
ที่อยู่กับบ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหมู่เจ็ดอำเภอเขาสมิง
เขาสมิง
ตำบลเขาสมิง
ค่ะ
จังหวัดตราด
จังหวัดตราดเรียกง่ายๆว่า
ครับ คือลุงแดงครับ
ลุงแดง อ่า <laughs> ปุ๋ยเขาเพชรเนี่ย ตั้งแต่ใช้ไปแล้วเป็นยังไง ก็ต้องถามว่าเมื่อก่อนน่ะ ก่อนทำสวนตรงนี้ใช้เป็นปุ๋ยอะไรมาคะ
เมื่อก่อนผมใช้เคมีฮะเพราะว่าใช้ไปแล้วเนี่ยพอหลายๆปีเนี่ยดินจะดินเนี่ยจะแข็ง
อืม อืม
แต่เดือนไม่มี
ค่ะ
แล้วใบมันก็ใบมันเขียวแต่ใบเล็ก
ใบเล็ก ใบเขียวแต่เล็กนะ
พอ
อืม
ใบเขียวใบเล็กใบไม่หนาเหมือนยังก็ใช้ปุ๋ยเขาเพชร
ค่ะ อืม
ผมใช้หกสามสาม
ค่ะ
บำรุงตลอด
อื
แล้วใบดีเวลาเป็นโรคเนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากอะ
ม อ่า ค่ะ
ดูแลรักษาง่ายแล้วใบหนางามทน
อืม ก็คือใบเวลาออกมาหนึ่งชุดใบเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ค่อยร่วงใช่ไหมคะลุงแดง
ไม่ไม่ค่อยร่วงเลยนะ
อืม แต่ถ้าเปรียบเทียบกับเคมี
เคมีเนี่ยใบมันค่อนข้างร่วงแล้วใบจะเล็ก
อืม
แล้วมันงามไม่ทนอ่ะไม่เหมือนปุ๋ยเขาเพชรอ่ะ
อ่า อ่า
ของเขาค่อนข้างดีถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือเก้าสิบเก้าก็ได้
อ่า อ่า ให้ร้อยไปเลยดีกว่าค่ะอย่างนั้น
<laughs> อ่าร้อยร้อยก็ได้เนาะอืม
<laughs>
จะหวงไม่หน่อยแต่ไม่เป็นไรฮะเพราะว่า
ห่วงไว้หน่อยนึง อ่า
แต่ว่าของเขาดีแน่นอน
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะผมใช้มาสามปีเต็มๆเนี่ยเนี่ยดูใบได้เนี่ยธรรมดาใช้เคมีเนี่ยใบมันจะเล็ก
สามปีแล้ว ค่ะ
มันจะเขียวจะจริงแต่ใบมันเล็กแต่นี่ใบงามใช่ไหมเนี่ย
อืม ค่ะ ใบแข็งใบแข็ง
ใบเขียวปึดเลยเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นกระดุมนะคะทุเรียนกระดุม
แล้วใบ กระดุมฮะกระดุมเนี่ยนี่
ใบจะแข็งใบหนา
นี่แข็งเลยใบหนาด้วย แล้วค่อนข้างที่ว่าเวลาแตกยอดไปเนี่ยจะออกมาเป็นศอกเลยนะเนี่ย
อืม ก็คือหนึ่งยอดเวลาออกมาทีเดียวก็คือออกมาเป็นศอกเลย
ออกมาเป็นศอกเลยเนี่ย
แต่ถ้าเป็นเคมีออกกี่ใบคะ
มันเป็นเคมีไม่ใช่ประมาณถ้าครึ่งศอกก็ได้
อืม
มันไม่มาก็เพราะว่าใบมันเขียวจริงแต่เขียวไม่นาน
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวมันก็ออกเหลืองๆอะไรทำนองนั้นอีกอ่ะ
ค่ะ
เออเพราะว่าเรามาใช้ปุ๋ยคาเพชรเนี่ย สามปีเต็มๆเนี่ยใช้แบบจริงจังเนี่ย คืออดดีมาก
อืม ค่ะ
เพราะว่าใช้เคมีแล้ว โรคมันเข้าอ่ะแล้วมันรักษายากแล้วโรคเข้าง่าย
โรคเข้า อืม
แต่ใช้ปุ๋ยคาเพชรเนี่ย โรคก็ค่อนข้างน้อยมากแทบจะไม่มีฮะมีน้อย
ก็คือ ก็คือเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาในการรักษามาก ถูกไหมคะอืม
ใช่ใช่ ต้นทุนเราก็ตามลง
สวนของลุงแดงตรงนี้ ปลูกทุเรียนกี่ไร่คะ
มันมีอยู่ประมาณจริงๆอ่ะอยู่ประมาณเก้าไร่
เก้าไร่
อ่าแค่นั้นแหละ
แต่ปลูกอะไรบ้างคะในนี้ มีพันธุ์ไหนบ้าง
ก็จะมีพันกระดุมอยู่ประมาณทักหกเจ็ดสิบต้น
หกสิบสิบต้น
แล้วตรงนั้นจะเป็นหลักๆก็เป็นทุเรียนหมอนทอง
อืม
เน้นเป็นทุเรียนหมอนทอง
ค่ะ เป็นหมอนทองส่วนใหญ่
กระดุมนี่ก็เราก็ใส่ไปอย่างนั้นแหละ
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนนู่นน่ะ ทุเรียนหมอนอ่ะมันตายเยอะเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยเคมีไปมาก
ค่ะ อ๋อ ก็คือหมอนทองมันค่อนข้างจะเป็นพันธุ์ที่อ่อนแอเนาะ
อ่อนแอ
อ่อนแอต่อการเกิดโรครากเน่าโคนเน่า มันก็ตายเยอะ
จ้า จ้าแต่พอเรามาใช้ปุ๋ยเขาเพชรเนี่ยโดยเฉพาะหกสามสามเนี่ย
อืม
ค่อนข้างที่ว่าดีถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
ใบงามทนใบใหญ่
ค่ะ
โรคโรคนี่แทบจะไม่มีอ่ะไอ้ต้นเน่าโคนเน่านี่ค่อนข้างหายากว่าอย่างนั้นเลยดีกว่า
ค่ะ อืม แต่เท่าที่ดูของลุงแดงก็คือว่าต้นอายุเยอะ
จะใช่มาก
ต้นใหญ่
อายุเยอะต้นใหญ่
แต่ใบก็ใหญ่ด้วยนะคะ
ใบใหญ่นะใบใหญ่เนี่ย
อืม
ยอมรับว่าใบใหญ่มากขนาดกระโดงในนะเนี่ย
อืมค่ะ
ดูใบสิเนี่ย ใบใหญ่ขนาดไหนเนี่ยแล้วงามทน
ให้กล้องแพนขึ้นไปดูยอดด้านบนก็ได้ค่ะว่าความ
เนี่ย ดูได้เลยเนี่ย
พอใบมันใหญ่มันจะทำให้ทรงพุ่มมันแน่น
ทรงพุ่มแน่นแล้วเวลาเราเป็นลูกเนี่ยผมผมไม่เคยตัดลูกทุเรียนทิ้งนะ
อืม ไม่ ไม่ตัด ก็คือไม่ซอยไม่เคยซอยลูกทุเรียน
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยตัดลูกทิ้ง
อืม
ไม่มีตัดลูกไม่เคยตัดนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ใช้ปุ๋ยคาเพชรมาสามปีนี่ผมไม่เคยตัดลูกทุเรียนทิ้งเลยนะ
ก็คือ
ติดเท่าไรเอาเท่านั้น
ติดเท่าไรเอาหมดเลย
แล้วลูกก็ลูกก็สามโลกว่าๆ
อ๋อ พอดีกำลังดีอืม
เฉลี่ยเลยพอดีเป็นความต้องการของตลาดเขาอ่ะ
อืม ก็คือตัดลูกไว้ คือตอนแรกบอกนะคะว่า มีเท่าไรเอาหมด
มีทะเลหมดไม่ไม่เคยตัดแตงลูกทิ้งไม่เคยไม่เคย
ไม่เคย ไม่เคยเกี่ยวลูกออก อืม แขวน แสดงว่าแขวนลูกเยอะ ถูกไหมคะ?
แล้วแล้วต้นก็ไม่มีโทรมนะ
ค่ะ พอตัดลูกไปแล้วต้นไม่โทรมด้วย
ไม่โทรมไม่โทรม
ตอนที่ฟื้นต้นหลังจากตัดลูกไปแล้วนี่คือทำยังไงบ้างคะ?
คือหลังจากตัดลูกแล้วเราพักต้นสิบห้าวัน
ค่ะ
สิบห้าวันไปแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยข้าวเพชรหกสามสาม
ค่ะ
ขั้วใส่แบบต่อเนื่องอ่ะ
อืม
สักสามครั้งหนึ่ง
อืม ทุก ๆ กี่วันคะ?
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งใส่
อาทิตย์ครั้งครั้งให้ได้สามครั้งเป็นขั้นต่ำ
อืม
คือใส่ให้มันเยอะอย่ากลัวปุ๋ยน้อย
อ๋อ
ใส่ให้มากไว้
คือถ้าเป็นคำแนะนำของบริษัทเราจะให้ใส่ทุก ๆ สิบห้า วันนะคะ แต่ ข แต่ของลุงแดงนี่คือ
อาทิตย์หนึ่งใส่ข้างข้าง
ต่อ ต่ออาทิตย์เลย
ใช่ต่ออาทิตย์หนึ่ง
ต้นต้นขนาดนี้อาทิตย์ใส่ละ เอ่อ กี่กิโลคะ?
เอ่อมันกะไม่ได้นะเพราะว่าสัตว์ใส่ทั่วพื้น
อ๋อ ปูพรม
ผมใส่
รอบ
ผมใส่ทุเรียนทิ้งอยู่ประมาณตันห้า
อืม ต่อรอบนะคะ
ต่อข้าง
ทั้งสวน
ทั้งสวนเพราะว่าหลากมันชนกันหมดไง
อืม อืม
ใส่ไม่ต้องกลัวปุ๋ยน้อย
อืม ก็
เพราะว่าต้นทุนน่ะมันไม่ได้สูงมากปุ๋ยข้าวเพชรน่ะ
ค่ะ
ไม่เหมือนปุ๋ยเคมีเคมีนี่ปุ๋ยมันแพง
อืม
ปุ๋ยข้าวเพชรนี่ของเขาต้นทุนค่อนข้างจะต่ำมาก
ค่ะ
เราก็ใส่เยอะได้ไม่ต้องไม่กลัวนะใส่ปุ๋ยอย่ากลัวน้อยใส่ปุ๋ยข้าวเพชรหกสามสามบำรุงต้นอย่ากลัวปุ๋ยน้อย มีมากแต่ได้ใส่เท่านั้น
อืม
แล้วดินนี่จะนิ่มใส่เดือนจะเยอะนะเออ
อืม
แล้วยานี่ก็จะขึ้นเขียวมั่งแล้วมั่งแล้วก็ทัดยาเอาเนาะเป็นเรื่องปกติ
อืม ค่ะ
แม้แต่มังคุดอะใบอย่างนี้เนี่ยมังคุดปีเนี่ยปีน้อยๆเนี่ย
อามังคุดอันนี้เพิ่งปลูกใหม่ อืม
ก็ใส่รวมๆกันไปเนี่ยทุเรียนเนี่ยแม่ใบเนี่ย ใบอย่างใบใหญ่ใบนะ
อือ อืม
ก็ดูได้ทุกต้นนะแม้แต่ทุเรียนกระดุมนะเนี่ยกระดุมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่แน่น แต่แน่นหมดเลยนะคะ
เนี่ยขนาดใบใบนาเนี่ย หนาขนาดไหนเนี่ยแตกใบทิ้งให้นี่ขนาดทุเรียนเล็กนะเนี่ย
อืม อันนี้กี่ปีคะต้นนี้
ทุเรียนนี่ สองปีครึ่ง
อ๋อ สองปีครึ่งแต่ปลูกปลูกแซม
สองปีครึ่ง ปลูกแซมฮะ
เข้ามาดู เข้ามาดูได้ค่ะว่าตรงนี้คือเป็นรอยกรีดของ ของที่สวนไว้
คือหมายความว่าพอพอได้สองปีเรากรีดเนี่ยคือว่าเราใส่ปุ๋ยบางบางทีเนี่ยต้นมันอวบจัดไป
ให้ต้นมันขยายใช่ไหม อืม
เราจะกรีดเฉพาะช่วงหน้าแล้งช่วงต้นเดือนมกราเราจะกรีดกรีดทีเดียวพอนะ
ค่ะ
แล้วเราไม่ต้องมาทำแล้วให้ต้นมันขยาย
อืมให้ต้นมันขยาย
ใช่ใช่ต้นมันขยาย
การกินปุ๋ยของเขาก็เราก็จะเห็นนะคะว่าต้นมันจะแตก ต้นแตกแบบนี้คือการขยายออกข้างๆอืม
ขยายออกข้างเรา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 ต้องใช้มีดกรีดซะ
อืม
กรีดให้เปลือกขยายไม่งั้นเดี๋ยวเปลือกจะแตก
อืม ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเท่าที่คุยกับลุงแดงมาเมื่อสักครู่นี้สั้นๆเลยก็คือ หนึ่งก็คือการใช้แล้วดินดี
ดินดีมาก
เดี๋ยวต้องให้ลุงแดงขยายความในเรื่องของดินดีเพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึงค่ะว่าก่อนใส่อะมันเป็นยังไงดินของลุงแดงก่อนใช้ปุ๋ยเขาเพชรเลยเมื่อสามปีที่แล้ว
ก่อนนั่นนะดินมันจะแข็งแล้วใส่เดือนจะไม่มีเวลาเราเหยียบเลยเนี่ยดินมันจะไม่นิ่ม
อืม
มันจะออกกระด้างกระด้างอ่ะ
ค่ะ
มันมันจะแห้งๆเนี่ย
อืมค่ะ
เราใช้ปุ๋ยเคมีมาตลอดอะเนาะ
ค่ะ
แล้วทุเรียนนี่มันไม่ค่อยดีมากอ่ะมันเป็นเป็นโรคง่าย
อืม เป็นโรคง่าย
เออเวลาเน่าต้นเป็นโรคมันเน่าที่โคนเน่าตำกิ่งน่ะมันรักษายาก
อืม อ่า ใช่ค่ะ
แต่พอเรามาใช้ปุ๋ยข้าวเพชรเนี่ยหกสามสามเนี่ย โรคก็ค่อนข้างน้อยมากการรักษามันมีนิดน้อยรักษาง่าย
ค่ะ อืม
คือว่ากำลังต้นมันดีมันยังครอบครัว
ดีขึ้นอืม
ครอบครัวกำลังดีแข็งแรงก็ทำให้
ต้นมันดีดีขึ้นอืมค่ะ
ต้นไม้อ่ะก็เหมือนครอบครัวของเราอ่ะเนาะ สามัคคีกันอะไรกันนี่เออมันก็ทำให้ ให้เจริญแข็งแรง
ค่ะ
ใช่ใช่
แต่ แต่ก่อนก็คือตอนแรกอะนกได้รับข้อมูลมาจากน้องทีมน้องเฟิร์น บอกว่าของลุงแดงเนี่ย
ใช่
แรกๆเลย คือต้นมันรากมันไม่ค่อยเดิน
ไม่ค่อยเดินจริงๆ
อืม
ไม่ไม่ค่อยจะมีรากรากฝอยคือรากขาวๆที่ขึ้นตามหน้าดินเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วดินจะไม่ไม่นิ่มดินจะแข็ง
ค่ะ อืมไม่ขึ้น ค่ะ
แข็งมากๆเลยนะ
ตอนที่ใช้เขาเพชร เปลี่ยนมาใช้เขาเพชรเนี่ย คือเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหมคะที่ใช้
พอใช้ได้ประมาณสักเอากันยังง่ายๆสักครึ่งครึ่งปีหกเดือนนะจะเริ่มเห็นผลไปเรื่อยๆมันจะเริ่มไปเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆ
อืมก็คือมันจะ มันจะค่อยๆปลดปล่อยแล้วก็ค่อยๆเห็นผลเรื่อยๆ
เพราะว่าเราใช้ปุ๋ยเคมีมานานหลายสิบปี ใช่ไหม
ต้องให้คุณลุงแดงบอกกับเกษตรกรท่านอื่นหน่อยค่ะ บาง บางคนเขาติดเคมีไงคะว่า
อ่า
รอหกเดือนเนี่ยมันนานเกินไป ต้องทำยังไงให้ใจเย็นเหมือนของลุงแดงคะ กับการใช้ปุ๋ยเปลี่ยนปุ๋ยมาใช้ปุ๋ยอีกตัวหนึ่งอะค่ะ
คือคือลุงแดง อยากจะบอกว่าการใช้ปุ๋ยเนี่ยเคมีเราก็ใช้ได้บางครั้งอ่ะอาจจะใช้บาง
อืม
แต่เรา ก็ต้องเน้นๆปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์
ค่ะ
แต่ว่าปุ๋ยอินทรีย์ของเขาเพชรอ่ะของเขาดีร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าอยากจะแนะนำอ่ะเนาะเคมีอาจจะใช้ได้บางนิดหน่อย แต่ว่าถ้าใช้ปุ๋ยเขาเพชร หกสามสามเนี่ยบำรุงต้น ช่วงตัดลูกแล้ว
ค่ะ
ถ้าเป็นลูกอ่ะเราใช้สามสี่ห้าใช่ไหม
ค่ะ
ก็ทำให้ลูกเนี่ย ผลใหญ่
อืม
เออ คือว่าผลผลิตมันเพิ่มขึ้นน้ำหนักืดี
อ ม ค่ะ
และดินเราก็จะดีด้วย
อืม ค่ะ ก็คือการทดลองบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนปุ๋ยใหม่ให้ค่อยๆเปลี่ยน
ค่อยๆเปลี่ยนฮะ
แต่ถ้าเป็นของเขาเพชรลุงแดงก็คือบอกออกมาในๆอะค่ะว่าให้ใส่ทดลองดูไปก่อนโดยที่ไม่ต้องเอาตัวอื่นมาปนแล้วก็ค่อยๆติดตามดูทีละรอบทีละรอบแต่ต้องใจเย็นนิดนึงค่ะ
ต่างต่อใจเย็นๆ
เพราะว่าต้นไม้เวลามันโทรมมันก็ใช้เวลานานกว่ามันจะโทรมถูกไหมคะ
ใช้ ใช้เวลา
อ่า
บางบางคนเขาอาจจะไม่เชื่อ
อืม
แต่ว่าลองใช้ดู
ค่ะ
ลองดูสักสี่ห้าต้นก็ได้ต้นที่ทุเรียนส้มๆน่ะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วลองดู
อืม
แล้วจะรู้ว่าเออของเขาเนี่ยดี
ค่ะ
ปุ๋ยข้าวเพชร หกสามสามเนี่ยช่วงบำรุงต้นต้นส้มๆอ่ะ
อืม
เราไม่ต้องไปใส่มากอะไรจนเกินก็ได้ทดลองดูสักสองสามต้นถือว่าต้นส้มๆไหนแล้วคุณจะเห็นผลที่ดีมาก
นี่แหละค่ะนักทดลอง นักนักทดลองต้องเป็นแบบนี้นะคะคือทดลองทีละน้อยๆก่อนไม่จำเป็นต้องไปโอ้โหทั้งสวน
ทีละน้อยก่อน ใช่
การทดลองทดลองนิดเดียวแล้วพอเราเห็นเราค่อยขยายผลไปยังสวน
เพราะเพราะว่าเพราะว่าบางบางบางคนบางท่านเนี่ยเขายังไม่มั่นใจใช่ไหม
อืม
เพราะว่าบางบางบางครั้งเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์มันก็มีหลายบริษัท
คุณภาพมันหลากหลาย
คุณภาพก็แตกต่างกันไปใช่ไหมเขาเกิดความไม่มั่นใจขึ้นมาแต่ลุงแดงจะแนะนำว่า
อ่าค่ะ
เออถ้าของท่านไหนลองต้นส้มๆเงี้ย ต้นสองต้นอ่ะลองซื้อมาใช้สักลุงสองลูกอ่ะ แล้วเปรียบเทียบที่ใช้กับเคมีเนี่ย
ค่ะ
อะไรจะดีกว่ากัน
อืมอันนี้เดี๋ยวให้เกษตรกรท่านอื่นที่มาดูนะคะ
<laughs> จ้า
ลองทำตามที่ลุงแดงบอก
ลองทำตามลองทำตามได้เพราะรับรองได้ว่าแบบนี้ดีมากๆปุ๋ยเขาดีจริงๆดีหรือไม่ดีดูเอาเอง
นะ เยี่ยมเลยนะคะ <chuckles> อืม
ทุเรียนสองปีกว่าเนี่ย
ต้นต้นใหญ่ใบแข็งนะคะ
ดูเอาเอง ใบแข็งแล้วใบนา
อืม
แล้วงามทน
แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือในเรื่องของการรักษาโรครากเน่าโคนเน่าจากเชื้อไฟทอปธอร่าก็คือถ้าเป็นต้นใหญ่อายุอายุเท่าไหร่นะคะต้นด้านด้านข้างนี่
อันนี้ก็น่าจะไปสักยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีอ่ะ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดปีถ้าเกิดเป็นโรคเราเอายี่สิบแปดปีคืนมาไม่ได้นะคะต้องปลูกใหม่เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่แต่ของลุงแดงคือรักษาหาย
ต้องปลูกใหม่ รักษาหายนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ป่วย
เนี่ย
ข้างบนก็มีรอยเป็นโรคเยอะนะคะ
เนี่ยทำท่าเมื่อเมื่อสี่ปีที่แล้วลุงแดงทำท่าจะตัดทิ้ง
อืม
เออก็เอาอะไรไปเชาะเชาะฟันฟันไปเชาะ
รักษาเอายาทาใช่ไหมคะ
รักษายาทามั่งแล้วใส่ปุ๋ยข้าวเพชรไป ไปสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มันก็ไปมาเรื่อยๆมันก็ดีอ่ะเนี่ย
คุมแน่นมากๆค่ะ
แน่นมากที่สุด
อืม
แล้วแล้วใบเยอะกำลังต้นดี รอติดลูกไอ้ดก น้ำหนักก็ไม่เสียหายตรงไหนใช่ไหม
อืมค่ะ
ดูได้เลยไม่คือลุงแดงไม่ไม่มีโกหกนะ เมื่อก่อนเนี่ยทุเรียนเนี่ยจะค่อนข้างโทรมเยอะ
ค่ะเดี๋ยวไปดูที่โคนต้นก็ได้ค่ะว่าแผลที่มันเป็นไฟท็อปทีหนึ่งแผลมันใหญ่ขนาดไหนแต่รักษาหายง่ายๆเลย
เนี่ย
ด้วยปุ๋ยเขาเพชรและลุงแดงชี้ให้ดูหน่อยค่ะ
เห็นไหม เนี่ย เมื่อก่อนเน่าอยู่ พอเราเมื่อก่อนน่ะนะสามปีที่แล้วเน่านะไม่ถึงสามปีด้วย แล้วพอเราใส่ปุ๋ยคาเพชรไปเนี่ยเห็นไหมมันจะค่อยๆรัดมาเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยสังเกตดูได้เนี่ยนี่ยังไม่ได้ยังแค่สองปีน้อยๆนะเนี่ยที่ที่ที่พ้าที่ต้นเนี่ย แล้วใส่ปุ๋ยคาเพชรค่อยรัดมันทิ้งหน่อยหน่อยเห็นไหม เปลือกอ่ะมันจะค่อนข้างสมบูรณ์เห็นไหม เนี่ยเปลือกเนี่ย เดี๋ยวไปๆก็ค่อยรัดไปทิ้งหน่อยหน่อย
ก็ก็จะมิดก็ปิดหมดนะคะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวต่อไปไม่ทันไรก็จะปิดหมด
อ
เห็นไหมื
ม
เนี่ยแล้วกระโดงเนี่ยเลี้ยงไว้ดูเนี่ย
อ
ดูใบ
ืม อันนี้ก็
แม้แต่แม้แต่กระโดงเนี่ยดูใบเนี่ย ลุงแดงยอมรับนะว่าปุ๋ยคาเพชร สูตรบำรุงหกสามสามดีมาก
ค่ะ
ใช้แล้ว เราไม่ผิดหวัง เพราะว่าเกษตรกรทั้งหลายเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่เชื่อ แต่ลุงแดงเมื่อก่อนไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อ่ะเพราะเหลืองเรื่องก็คือใช้ปุ๋ยอินทรีย์มาหลายหลายบริษัท ก็ดีไม่จริง แต่พอมาใช้ปุ๋ยคาเพชรเนี่ยแม้แต่ดินเนี่ยนิ่ม เนี่ยใส่เดือนเนี่ย จะมีเต็มเลยนะ เวลาเราขาดใบนา ช่วงเราขาดใบมือฟาดฟาดเนี่ยดินนี่จะนิ่มดินนี่นิ่มมากเลยนะ
อืม ทั้ง ทั้งทั้ง
แล้วหลากจะขึ้นมาต่อเนื่องหลากฝอยนะ
ทั้ง ๆที่ดินตรงนี้มันเป็นดินปนกรวดใช่ไหมคะลุงแดงอืม
ใช่ใช่เออมันออกแข็งๆหน่อยแต่ว่าแต่ว่าทำไม ระบบหลากถึงดีอ่ะ
อืม
แล้วหลากฝอยเนี่ยจะขึ้นมาต่อเนื่องหลากฝอยเล็กๆอ่ะ
ค่ะ ๆ รากกินอาหารที่ขึ้นมา
อ๋อ มันจะกินอาหารจะมันจะส่งเข้าหลาก
อ
หืลากฝอยเล็กๆเนี่ยปลายๆเนี่ยมันจะส่งเข้าหลากนี่นะ
ม ค่ะ
ขาหลากนี่มันจะขึ้นไปนี่
ก็คือดูดกินขึ้นไปส่งลำเลียงไปด้านบนอือฮึ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปยอดสุดขึ้นไปยอดสุดเลยนะยอดยอดสุดแล้วก็จะมันก็จะค่อยๆลงมาถึงข้างล่างนี่
ค่ะ อืม ค่ะอืม
เห็นไหม เนี่ยดูได้เนี่ยลุงแดงไม่มีการโกหกพูดของจริงๆดูใบได้เนี่ย
อืม ใบใหญ่ค่ะ ใบใหญ่ใบหนา
ใบใหญ่ใบหนางามทน
อืม ค่ะ
เนี่ยดูได้เลยเพราะว่าลุงแดงพูดแบบความจริงไม่มีการโกหกเห็นไหม ขนาดอยู่กิ่งน้ำตาลเนี่ยแตกมาทิ้งเนี่ย
แตกทีเป็นศอกเลยอืม
ศอกกว่าๆแหละ เนี่ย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 คอเด็กก็แตกกันเนี่ย
น่าจะเป็นเมตรเลยนะคะ เนี่ย
เนี่ยอ่ะเนี่ย ตั้งแต่เนี่ยวัดลงมาเลยเนี่ย
อืม
แตกใบแต่ละครั้งอ่ะ
ก็คือพอ
ความสมบูรณ์อ่ะ
พอ อ่า ต้นมันไม่ป่วยแล้วและและได้ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบด้วย
ไม่ป่วย ได้ปุ๋ยที่ดีธาตุอาหารครบ
อืม
ทำให้ใบสมบูรณ์เขียวเข้ม
ค่ะ
อ่ะแล้วแล้วแล้วนี่น้องดูนี่ เห็นดอกไหม ความยาวของดอกเนี่ย ความสมบูรณ์เห็นไหม เนี่ยความสมบูรณ์ของดอก นี่ขนาดอยู่แต่ตายไม่ค่อยโดนแสงแดดนะเนี่ย
อืม
เนี่ยยังไม่ค่อยโดนแสงนะ ก็คือว่าค่อนข้างใบดีมากๆอ่ะ เนี่ยเห็นดอกไหม
ดอกข้างบน
ดีมากที่สุดอ่ะ
ดอกออกพอดี พอดีต้นนะคะไม่ได้ออกเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปอะค่ะ
พอพอดี ไอ้เยอะอ่ะดีลุงแดงชอบ
ชอบให้เยอะ ๆ <chuckles>
น้อยไม่ค่อยชอบ ชอบใบเยอะๆไอ้ชอบออกดอกเยอะ
อืม
ๆเห็นไหม เราเราเราดูได้เรื่องโรคเรื่องภัยอ่ะค่อนข้างน้อยมาก
อืม ค่ะ
ดูแต่ใบก็พอเนี่ย เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นพวงมณีปลูกแซมๆมาอย่างนั้นแหละเห็นไหมเนี่ย พวงมณีธรรมดาใบเล็กนะ สังเกตดูไหม
ค่ะ
แล้วใบจะเล็กเนี่ยใบมันเล็กที่ไหนเนี่ยพวงมณีเนี่ยืใบไม่มีเล็ก
อ ม
เนี่ย ใบใหญ่นะธรรมดาพวงมณีจะใบเล็ก ก็ลุงแดงก็ปลูกแซมๆมาไว้
อันนี้ เอ่อ แต่ยังไม่ให้มีผลผลิตนะคะ ตอนนี้ยังเล็กอยู่
ก็มันออกออกดอกลุงแดงก็เอาอะ <laughs> เอาหมดแน่ขอให้ออกมาแล้วกัน
อ๋อ ก็เอา <laughs> อืม ก็ค่อยๆทยอยมี
เนี่ย
มีดอกนะคะ
ใช่
ในในทุก
ใช่ใช่
ทุกสายพันธุ์เลยก็ว่าได้
ทุกสายพันธุ์ก็ไม่มีพันธุ์กระดุมอยู่ห้าหกสิบต้นเนี่ยพันธุ์กระดุมเนี่ยปลูกเอาไว้หกปีแล้วนะ
อืม อืม อันนี้เป็นกระดุม
แต่ตอนนี้
อันนี้ อันนี้เป็นอะไรนะคะ
พันธุ์กระดุม อันนี้พวงมณี
อันนี้พวงมณีถัดออกมาอีกสักประมาณ
ก็ปลูกใส่ๆเอาไว้
สามเมตร <chuckles>
<laughs> เห็นใบแม่ของแบเห็นใบแม่ทุเรียนลุงแดงใบดีไหมล่ะดูใบได้เลย
ค่ะ ทั้งๆที่ เขาเรียกว่าต้นมันซ้อนๆกันอยู่แต่ใบไม่
ใช่
ไม่เหลืองเลยนะคะ
อ่าดูใบได้เนี่ยเห็นแม่แม่แต่ขนาดข้างในเนี่ยดูใบเนี่ย แต่นี่ลุงแดงเพื่อปลูกเมื่อก่อนนู่นน่ะที่ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยคาเพชรอ่ะเออมันตายไปเยอะทุเรียนน่ะ
อืม
เราก็ปลูกให้มันทีน้อยเผื่อว่ามันตายมันจะได้เหลือมามั่งไม่ใช่ว่าปลูกห่างแล้วจะตายทีเดียวมันก็ลง
ก็ ก็คือการที่ปลูกถี่แบบนี้ก็คือเป็นความตั้งใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันตายเยอะ
เป็น มันตายเยอะ
ก็คือปลูกเผื่อตายนั่นเองใช่ไหมคะ
ปลูกเผื่อตายเพราะเมื่อก่อนยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยข้าวเพชร
อืม
ก็ปลูกเผื่อตายไปน้อยช่างมันเถอะ
แต่ตอนนี้คือมันไม่ตายมันก็ซ้อนกันหมด <chuckles>
มันยังเหลือมั่ง ก็ซ่อนไม่เป็นไรฮะคือเอามาขวาไว้เลยพอปลูกไว้แล้วมันก็ยังได้ผลมั่งไรมั่งก็ยังถือว่าได้เพิ่มขึ้นมา
อืม อืม
ใช่ไหม
ค่ะถือว่าจริงค่ะ
อ่าเนี่ยดูนี่ได้เนี่ยนี่นี่เนี่ย
ไปค่ะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยดูใบเห็นไหมดูใบดูดอกได้เนี่ย
อืม
นี่ลูกแดงไม่มีการโกหกพูดความจริง
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
อันนี้พันกระดุม
อันนี้กระดุมนะคะ โอ้ดอก
จ้า
ดอกออกเยอะมาก
เนี่ยเนี่ยกระดุมหกปีแล้วได้ปีแล้วก็ได้เพิ่งเริ่มสอนปีนี้จะได้มาก
อืม
เนี่ยเห็นดอกไหม เนี่ยเห็นดอกไหมการพัฒนาของดอกเนี่ย การพัฒนาของดอกเนี่ยมันจะของทางดีมันเกี่ยวกับปุ๋ยด้วยนะที่ที่วาเนี่ย คือไม่ได้ว่าปุ๋ยเข้าดีเท่าไรหรอกแต่ว่ามันเกี่ยวกับที่เราใส่ปุ๋ยเข้าเพชรเนี่ยหกสามสามบำรุงเนี่ย
อืมค่ะ
กำลังต้นดีปุ๊บ เวลาออกดอกออกแหลงเนี่ยมันค่อนข้างจะ
อยู่หมดนะคะ
จะดีมากเลยอ่ะ
อืม
เออ
ก็คือลุงแดงใช้เทคนิคก็คือสมบูรณ์สูงสุดนั่นเอง
เอาเอาความสมบูรณ์ไว้ก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวไอ้ผลผลผลิตอ่ะ มันก็จะตามมาใช่ไหม
อื ม ค่ะ
เหมือนคนเราไม่เจ็บไม่ป่วย จะทำอะไรมันก็คล่องแคล่วว่องไวไหม
ก็สบายนะคะ อืม
กำลังมันดี
ใช้ใช้เหตุผลเดียวกันกับคนเลยร่างกายคน
ก็ ใช่มันก็เหมือนกับเนี่ยต้นไม้มันเหมือนเราแต่ต้นไม้พูดไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหม แต่เราต้องดูแลเขา
อืม
ใช่ไหม
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวให้ตากล้อง มาที่ดินหน่อยค่ะ ซูมมาที่ดินนิดนึง คือถ้าเรามองดูนะคะ ก็คือมันเป็นกรวดหมดเลยเนี่ย
เนี่ย
เป็นกรวดหมดเลย หน้าดินแทบจะไม่มี แต่ต้นทุเรียนสามารถเจริญเติบโตได้ดี
ได้
ต้นสมบูรณ์ แล้วลองดูนะคะ ตามต้นเนี่ยมันมีรอยที่จะเป็นแผลอยู่ แต่มันก็แห้งเองหายเอง
ใช่แห้งหมด แห้งหมดแล้ว
แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ
จะแห้งหมดเลยเนี่ย
แล้วก็ดูกิ่งเล็กกิ่งน้อยออกดอกหมดเลย ใบแน่นมาก
ใบแน่นใบจะแน่นแล้วใบไม่ไม่ร่วง เนี่ยใบจะเน้นเน้นดีมากกว่าได้งั้นเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าลุงแดงรับรองคุณภาพ ปุ๋ยข้าวเพชร
อืม
เพราะลุงแดงเน้นเน้นช่วงบำรุงอย่างเดียว
เดี๋ยว ค่ะ
ขอให้ใบดีต้นสมบูรณ์เนี่ย ดอกออกง่ายดอกสมบูรณ์ผลผลิตเราก็ได้เต็มร้อย
ค่ะ อืม
นี่เห็นเห็นไหม
คือเท่าไรเอาหมด แล้วกิ่งนี้ไม่มี ไม่มีใบ <chuckles>
กิ่งนี่มันติดดินลุงแดงเลยตัดทิ้งเลยออกดอกมาเต็มเลย
ถ้าออกลูกก็เอา ถ้าติด
เอา
ติดก็เอาหมดนะคะอืม
เอา
ใบไม่มีค่ะมีแต่
ก็ลุงแดงมันเคยตัดลูกทิ้งอ่ะก็ติดอะไรเอาเท่านั้นแต่ว่าแต่ว่าลูกก็สามลูกกว่าๆงั้นแหละ
อืม ติดเท่าไรเอาเท่านั้นเลย
เอาเท่านั้นไม่ไม่ไม่เคยตัดลูกทิ้ง
ล หลาย ๆ คนเขาบอกว่าทำทุเรียนเนี่ยมันต้องซอยออกบ้าง
ไม่มีลุงแดงไม่เคยซอย
ไม่เคยซอยและ และไอ้การสลัดลูกทิ้งเองนี่มีบ้างไหมคะ
ไม่มี ก็ก็ก็มีบ้างก็ให้สลัดเองไปหมากนะก็สลัดเอง
ปกติ อืม
ที่เหลือก็ติดเอาไป
เอาหมด
เอาหมดลุงแดงเอาหมด
อืม แต่ แต่ถ้าต้นมันสมบูรณ์อยู่แล้ว การสลัดลูกทิ้งมันก็น้อยใช่ไหมคะ
มันก็น้อยมันก็ไม่มากเลยหรอกก็มีบ้างนิดหน่อยใช่ไหม
อืม อืม
เพราะว่ากำลังต้นมันก็ดีต้นสมบูรณ์หลากดี ต้นดีเนี่ยอะไรมันก็ดีหมด